การทรงจำ มีประโยชน์อะไร นะ พระองค์ตรัสประโยชน์ไว้มีประมาณสิบสองพระสูตรนะ พระองค์บอกว่าประโยชน์ของการประชุมสนทนากันมีอะไรนะ ในพระสูตรนี้อาตมาจะให้เราดูในเล่มที่ยี่สิบ หน้าที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ข้อที่ห้าร้อยเจ็ดนะ อันนี้เป็นห้าร้อยเจ็ดนะเป็นพระไตรปิฎกฉบับหลวงนะ พระองค์บอกว่า นะ ภิกขุทั้งหลายพึงทราบบุคคลว่ามีอุปนิสัยหรือว่าไม่มีอุปนิสัย ก็ด้วยประชุมสนทนากันผู้ไม่เงี่ยโสตลงฟังชื่อว่าเป็นคนไม่มีอุปนิสัยอุปนิสัยหมายถึง นิสัยการสั่งสม ในฝั่งของความเป็นกุศล ถ้าการสั่งสมในฝั่งอกุศลจะเรียกอนุสัย นะ ผู้ที่เงี่ยโสตลงฟังชื่อว่าเป็นคนมีอุปนิสัย เมื่อเขาเป็นผู้มีอุปนิสัยย่อมจะรู้ด้วยปัญญาอันยิ่งซึ่งธรรมอย่างหนึ่งย่อมจะกำหนดรู้ธรรมอย่างหนึ่งย่อมจะละธรรมอย่างหนึ่งย่อมจะทำให้แจ้งซึ่งธรรมอย่างหนึ่งเมื่อเขารู้ด้วยปัญญาอันยิ่งซึ่งธรรมอย่างหนึ่งกำหนดรู้ซึ่งธรรมอย่างหนึ่งละธรรมอย่างหนึ่งทำให้แจ้งซึ่งธรรมอย่างหนึ่งย่อมจะถูกต้องวิมุตติโดยชอบ ภิกขุทั้งหลายการสนทนามีข้อนี้เป็นประโยชน์การปรึกษาหารือมีข้อนี้เป็นประโยชน์อุปนิสัยมีข้อนี้เป็นประโยชน์การเงี่ยโสตลงฟังมีข้อนี้เป็นประโยชน์คือจิตหลุดพ้นเพราะไม่ถือมั่น ดังนั้นการที่ตั้งใจฟังนี้เป็นเหตุให้จิตหลุดพ้นได้เลย และพระองค์ตรัสว่าคนคนนั้นชื่อว่ามีอุปนิสัย มีการสั่งสมนิสัยในฝั่งของความเป็นกุศลไว้มากเขาจะเงี่ยโสตลงฟัง และยังจัดอยู่ใน พระสูตรที่ตรัสไว้เรื่องของทิฏฐิอริยาทิฏฐิอันเป็นอริยะ ทิฏฐิอันเป็นอริยะอริยบุคคลโสดาบันมีเจ็ดข้อนะ สามข้อแรกเหมือนกันสองข้อกลางความเป็นธรรมดา สองข้อท้ายคือกำลัง กำลังของโสดาบันจะมีสองข้อสองอย่าง คือมีกำลังที่จะมาฟังคำของตถาคตอันบัณฑิตแสดงอยู่ กำลังอย่างที่สองเขาจะมีกำลังที่จะรู้พร้อมเฉพาะซึ่งอรรถซึ่งธรรม ในคำของตถาคตอันบัณฑิตแสดงอยู่ นี่เป็นกำลังสองอย่างของโสดาบัน ความเป็นธรรมดาสองอย่างก็คือ เขาจะมีความเป็นธรรมดาคือเป็นผู้ที่ มีศีลดีนะและอาบัติใดที่ ออกได้ อริยสาวกนั้นย่อมต้องอาบัติชนิดนั้นบ้างแต่จะรีบแสดงและเปิดเผย เปรียบเหมือนเด็กอ่อนนอนหงายเมื่อมือหรือเท้าถูกถ่านไฟเข้าแล้วก็จะรีบชักกลับเร็วพลัน นี้เป็นความเป็นธรรมดาของโสดาบัน ความเป็นธรรมดาของโสดาบันอีกข้อหนึ่งก็คือ เขาจะเป็นผู้มีความขวนขวายในกิจน้อยกิจใหญ่ที่พึงกระทำขณะเดียวกันความเพ่งเพ่งเล็งกล้าในอธิศีลสิกขาอธิจิตตสิกขาอธิปัญญาสิกขาก็มีแก่เขา เปรียบเหมือนแม่วัวที่มีลูกน้อยนะก็เล็มหญ้ากินไปด้วยและชำเลืองดูลูกน้อยฉะนั้น คือโสดาบันจะเป็นคนที่ขยันในกิจการงานที่พึงกระทำ แต่ขณะเดียวกันขณะที่กระทำงานนั้น ก็จะไม่ละเลยศีลของเขาจิตตสิกขาคอยดูจิตของเขาด้วยและปัญญาสิกขาขณะที่จิตเคลื่อนออกไปเคลื่อนกลับมาเขาเห็นการเกิดการดับนะเป็นปัญญาสิกขาไม่ละเลยสิ่งเหล่านี้ นะ สามข้อแรกที่เป็นโสดาบัน นะเป็นกำลังในทิฏฐิอริยาก็คือเขาจะละนิวรณ์ห้าได้กามฉันทะพยาบาทถีนมิทธะ วิจิกิจฉานะ ถีนมิทธะอุทธัจจกุกุจจะนะอ่ะแล้วก็ตัววิจิกิจฉานะ ห้าข้อนี้แล้วก็การขวนขวายคิดเรื่องโลกนี้ขวนขวายคิดเรื่องโลกหน้าการทะเลาะวิวาททิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปาก ธรรมะแปดอย่างนี้ เขาจะรู้ว่าเขาละได้ นะแล้วข้อที่สองต่อมาคือเขาจะรู้ว่าธรรมะแปดอย่างนี้เขาเสพมากทำมากเจริญมากจนได้ความสงบแห่งจิตในภายใน แล้วเขาจะทราบว่าธรรมะแปดข้อนี้ไม่มีในสมณพราหมณ์เหล่าอื่น นะ ใครมีองค์ธรรมเจ็ดข้อนี้สมบูรณ์ในตนพระผู้มีพระภาคเจ้าบอกว่าให้พยากรณ์ตนเองว่าเป็นโสดาบันแล้ว นะ ประโยชน์ของการเงี่ยโสตลงฟังอีกอย่างหนึ่ง นะ การได้สดับ พระองค์ตรัสไว้ในฉบับหลวงเล่มที่ยี่สิบเอ็ด หน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ข้อที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดนะ ภิกขุทั้งหลายอานิสงส์สี่ประการแห่งการ แห่งธรรมะทั้งหลายที่บุคคลฟังเนืองๆคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดด้วยดีด้วยทิฏฐิอันบุคคลพึงหวังได้อานิสงส์สี่ประการเป็นไฉน นะ ใครที่ฟังคำตถาคตอย่าง เยาวชนของเราเด็กๆที่มาท่องเนี่ย ท่องจำได้แล้ว คล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิเข้าใจ ใครได้คุณสมบัตินี้พระผู้มีพระภาคเจ้ายืนยันว่าถึงแม้เขาจะมีสติหลงลืมทำกาละก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทวดาและในภพเทวดาเขาจะบรรลุธรรม นะ ดังนั้น คนพวกนี้จะอย่างน้อยจะบรรลุธรรมในภพหน้าถึงแม้ชาตินี้จะยังไม่ได้อริยบุคคลก็ตาม อันนี้เป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้ารับประกันเอาไว้ในพระสูตรนี้ลองไป ดูรายละเอียดได้จะ เอามาเฉพาะ keyword ให้พวกเราได้ทราบเพราะมีหลายพระสูตรมากเราจะได้รับทราบประโยชน์จากการได้สดับในคำตถาคตและการทรงจำได้การทรงจำได้นั้นพระองค์ยังตรัสในอีกหนึ่งพระสูตรว่าเป็นหนึ่งในการรู้ตามซึ่งสัจธรรมสิบสองขั้นตอน การที่คนคนหนึ่งไม่รู้อะไรเลยแล้วจะมารู้ธรรมะพระองค์ได้เนี่ย จะต้องมีสิบสองขั้นตอนนี้ คือหนึ่งต้องมีศรัทธา สองมีการเข้าไปหาเข้าไปนั่งใกล้ เงี่ยโสตลงฟังซึ่งธรรม ทรงจำธรรมนั้นไว้ใคร่ควรพิจารณาเนื้อความที่ตนทรงจำไว้ ธรรมะทั้งหลายจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ฉันทะความพอใจจึงจะเกิดขึ้น ผู้มีฉันทะย่อมมีอุตสาหะผู้มีอุตสาหะย่อมพิจารณาหาความสมดุลแห่งธรรมและตั้งตนไว้ในธรรม นี่คือสิบสองขั้นตอนของคนคนหนึ่งที่ไม่รู้อะไรเลยแล้วจะรู้ธรรมะได้อย่างไร เราทุกคนที่นั่งอยู่ในที่นี้ล้วนมีความตาย เป็นที่ไปถึงในเบื้องหน้านะ เราก็ทำงานทำการกันไป แต่ ความรู้ที่เราใช้ในการทำงานทั้งหมดเนี่ยพระองค์บอกว่าเป็นความรู้ที่ยังไม่ประเสริฐ เพราะว่าแก้ปัญหาความแก่เจ็บตายไม่ได้ เมื่อเจ็บป่วยเมื่อจะตาย โยมไม่สามารถเอาความรู้ทางโลกทั้งหมดนี้ไปช่วยได้เลย นะ ดังนั้นความรู้ที่พระองค์ตรัสรู้พระองค์จึงเรียกความรู้อันเป็นอริยะ คือประเสริฐ ประเสริฐเพราะอะไรประเสริฐเพราะว่า ทำให้เราพ้นจากความ เจ็บ ความตายได้ นะ เราจะเป็นผู้มีสรณะมีที่พึ่ง นะ มนุษย์ทั้งโลกตายแล้วไปไหน นะ เราอาจจะคิดว่า เราเกิดมาแล้วเนี่ย ทำบุญมานะทำทานรักษาศีลเจริญภาวนามา คงจะพ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย อันนี้น่าจะคิดเอง นะ ถ้าดูที่พุทธเจ้าตรัสแล้วเนี่ยเราส่วนใหญ่ตายแล้วเนี่ย จะ ไปอบายเสียส่วนมากนะตามที่พระองค์ได้ตรัสไว้ในพระสูตรที่ เกี่ยวกับเรื่องของการตายของมนุษย์และเทวดา ว่าไปที่ไหนเสียส่วนมาก พระผู้มีพระภาคเจ้าเอาเล็บเขี่ยเศษดินปลายเล็บเอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมาแล้วถามสาวกว่าดินที่ปลายเล็บกับดินในมหาปฐพีอันไหนมีมากกว่ากัน สาวกบอกดินในมหาปฐพีทั้งโลกมีมากกว่าดินปลายเล็บมีน้อย จำไว้ว่าต่อไปพระองค์จะ เปรียบเทียบความน้อยคือดินปลายเล็บและความมากคือดินในมหาปฐพีทั้งโลก จากนั้นพระองค์ตรัสว่า ภิกขุทั้งหลายสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้ว ได้กลับมา เกิดเป็นมนุษย์อีกมีน้อย โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในนรกมีมากกว่า ตรัสถึงมนุษย์ครั้งที่หนึ่ง ตรัสถึงมนุษย์ครั้งที่สอง บอกสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับมาเกิดในมนุษย์มีน้อย โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในเดรัจฉานมีมากกว่า ตรัสถึงมนุษย์ครั้งที่สาม บอกสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดเป็นเทวดามีน้อย โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมีมากกว่า ตรัสถึงมนุษย์สามครั้ง กลับมาสู่มนุษย์สองเศษดินปลายเล็บ ไปเป็นเทวดาหนึ่งเศษดินปลายเล็บ นะ ไปเกิดในนรกเท่ากับดินในมหาปฐพีหนึ่งก้อน ไปเกิดเป็นเดรัจฉานเท่ากับดินมหาปฐพีหนึ่งก้อน เฉลี่ยสามคตินรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเท่ากับดินมหาปฐพีหนึ่งก้อน และโยมคิดว่าการตายของโยมเนี่ย เราจะมีโอกาสเป็นหนึ่งในเศษดินปลายเล็บไหม เราเลยคิดว่ามันไม่ง่าย นะถ้าดูพระสูตรนี้แล้วไม่ง่าย เพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าของเรานั้นพูดผิดไม่ได้ นะพูดผิดไม่ได้ พระองค์กำหนดสมาธิได้ทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาดแม้แต่คำเดียวตรัสไว้กับอัคคิเวสนะ บอกอัคคิเวสนะจำเดิมแต่เราเริ่มแสดงกระทั่งคำสุดท้ายแห่งการกล่าวเรื่องนั้นๆย่อมตั้งไว้ซึ่งจิตในสมาธินิมิตอันเป็นในภายใน นะดังนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้ากำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาดแม้แต่คำเดียว และคำของพระองค์จะต้องสอดรับไม่ขัดแย้งกัน บอกภิกขุทั้งหลายนับตั้งแต่ราตรีที่ตถาคตได้ตรัสรู้กระทั่งราตรีที่ตถาคตได้ปรินิพพาน ตลอดเวลาระหว่างนั้นตถาคตได้กล่าวสอนพร่ำสอนแสดงออกซึ่งถ้อยคำใดถ้อยคำเหล่านั้นทั้งหมดย่อมเข้ากันได้โดยประการเดียวทั้งสิ้นไม่แย้งกันเป็นประการอื่นเลย นั้นคำของพระศาสดาของเรา จะต้องสอดรับไม่ขัดแย้งกัน และผิดไม่ได้ และเป็นคำที่เป็นอากาลิโกใช้ได้ตลอดกาล และเป็นคำที่สมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกคัดง้างและติเตียนไม่ได้ นะ นั้นนี่เป็นความสามารถของ ศาสดาของเราในการบัญญัติในการภาสิทธิ์ออกมา ว่าภาสิทธิ์แล้วไม่พลาดอยู่คนเดียวท่านยกท่านว่าท่านคือคนเดียวในโลกที่ทำแบบนี้ได้ และเหตุผลตรงนี้ที่ท่านมีความสามารถในเชิงการพูดแบบนี้คือคำพูดสอดรับไม่ขัดแย้งกันจึงเป็นเหตุให้พระองค์ได้รับการขนานนามว่าตถาคต นะเหตุผลในการได้รับการขนานนามตถาคตมีหลายเหตุผลนี้เป็นหนึ่งในเหตุผลนะ และเหตุผลอีกอันหนึ่งที่เกี่ยวกับด้านการพูดคือพระองค์พูดอย่างไรจะทำอย่างนั้นและทำอย่างไรจะพูดอย่างนั้นตรงเป๊ะอยู่คนเดียวในโลกที่ไม่พลาดเลย นะ นี่คือความสามารถศาสดาเราในเชิง คำสอนในเชิงการพูดที่ไม่มีใครในโลกทำได้ ดังนั้นการที่พระองค์ตรัสไว้ว่ามนุษย์ทั้งหมดเนี่ยตายแล้วไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย เกือบทั้งหมดเท่ากับดินในมหาปฐพี ไม่ผิดแน่นอน ที่เหลือรอดกลับมาเพียงเท่าเศษดินปลายเล็บนิดเดียว เทวดาเช่นเดียวกันเทวดาตรัสสองรอบ สัตว์ที่จุติจากเทวดาไปแล้วได้กลับมาเกิดเป็นเทวดาอีกมีน้อย โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากเทวดาไปแล้วไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมีมากกว่า ตรัสเทวดาครั้งที่สองเทวดาที่จุติสัตว์ที่จุติจากเทวดาไปแล้วกลับมาเกิดในมนุษย์มีน้อยโดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากเทวดาไปแล้วกลับไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมีมากกว่า ถึงเราจะหลุดไปเป็นเทวดาแต่หลังจากตายจากเทวดาแล้วก็ไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย เกือบทั้งหมดเลย เหลือรอดมาเกิดเป็นมนุษย์หรือกลับมาเป็นเทวดาอีกเท่าเศษดินปลายเล็บเท่านั้นเอง ดังนั้นตราบใดที่พวกเรายังไม่ได้ความเป็นอริยบุคคล หรือสร้างเหตุเพื่อความเป็นอริยบุคคล โอกาสไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยอีก มีสูงมาก จะป้องกันอย่างไรนะ ดังนั้นพวกเราทุกคนจะต้องมีคุณสมบัติตามที่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระศาสดาของเราตรัสไว้คืออย่างน้อย คุณธรรมโสดาบันที่รวมไว้ให้แล้วห้าสิบกว่านัยยะ ต้องมีองค์ธรรมนี้แต่ละคนไปตรวจดู ข้อใดข้อหนึ่งก็ยังดีรอด นะรอดจากอบายแน่นอน หรือ โยมยังไม่ได้อริยบุคคลโยมต้องสร้างเหตุเพื่อความเป็นอริยบุคคลให้ได้ เช่นวันนี้ได้มาสดับในคำตถาคตในพระสูตรหนึ่งตรัสว่าบุคคลผู้ได้สดับเนี่ยคือได้เคยฟังมายังไม่ต้องคล่องปากขึ้นใจ ก็ได้ แต่ถ้าทำสมาธิได้สองคุณสมบัตินี้รวมกัน หลังจากตายแล้วสมาธิไม่เสื่อมเมื่อทำกาละจะได้ไปเกิดเป็นเทวดาในสมาธิขั้นนั้น นะ แล้วหลังจากตายจากเทวดาจะปรินิพพาน นี่คือประโยชน์ ของการที่แค่ได้สดับวันนี้เราได้สดับ บวกกับการทำสมาธิได้พวกเราจะรอด จะปรินิพพานในภพหน้าซึ่งภพหน้าจะเป็นเทวดาและเมื่อ กายแตกทำลายในภพเทวดาจะปรินิพพาน นะ นี่เป็นประโยชน์แค่ได้สดับ และถ้าสดับมากคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิพระองค์รับประกันเลยว่าถึงแม้เธอจะมีสติหลงลืมทำกาละก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทวดาและในภพเทวดาเธอจะบรรลุธรรม และถ้าอีกพระสูตรหนึ่งถ้าโยมได้ยินได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิต คนคนนั้นจะละสังโยชน์ห้าได้ ได้เป็นอริยบุคคลขั้นที่สาม นะ ไปเกิดอีกคราวเดียวแล้วจะปรินิพพาน สิ่งที่สังเกตได้คือผิวพรรณของศพจะผ่องใส ซึ่งอันนี้ พุทธวจนสถาบันพัทลุงและอีกหลายๆที่คงจะเป็นพยานยืนยันได้ศพทุกคนจะเป็นมาตรฐานเดียวตามที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ เลย นะ ผิวพรรณผ่องใส ไม่เหมือนกับศพทั่วไป นะ เราจะเห็นว่าศพของภิกขุ นะ บางรูปแม้เป็นภิกขุก็ตาม ตายแล้วถ้าไม่ได้สดับในคำตถาคต ตัวดำปี และแป๊บเดียวตัวก็แข็งทื่อ แต่ศพที่คนที่ได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิต นอกจากผิวพรรณผ่องใสแล้วสิ่งที่เราสังเกตได้คือตัวนิ่ม นะ ศพผ่านไป ห้าวันเจ็ดวันตัวยังไม่แข็งเลย นะหลายศพนะ ที่ชุมพรที่ ยะลาก็ถ่ายคลิปเก็บเอาไว้นะ โยมที่อยู่ยะลาวันนี้มาหลายคณะคงมีคลิปอยู่นะไปดูคลิปจากเขาได้ที่ชุมพรก็เช่นเดียวกัน ที่ชุมพรนี่เปิดโลงมาเจ็ดวันตัวยังนิ่มปกติผิวยังผิวพรรณยังผ่องใสปกติ นะ มีภาพให้ดูก็ขึ้นได้นะอ่าที่ชุมพรของที่ชุมพร นะ ซึ่งเราจะเห็นว่า สิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าของเราตรัสเนี่ยไม่มีผิด ผิดไม่ได้ และใช้ได้อากาลิโก นะ ใช้ได้ตลอดมาจนถึงทุกวันนี้ นี่เป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์ในคำพูดของพระองค์ นะ นี่คือศพของ พ่อยมแป๊ดที่ พุทธวจนสถาบันชุมพร อันนี้ภาพเพิ่งตายถัดไป อันนี้เจ็ดวันไม่ฉีดยาเปิดโลงมาผิวพรรณยังผ่องใสตามปกติและเนื้อตัวจะนิ่มไม่แข็ง นะ ใครเป็นทหารตำรวจที่มีลูกน้องถูกฆ่าตายเยอะๆนะ ก็คงจะได้เห็นว่า แค่วันเดียวก็แข็งทื่อแล้ว นะไม่ต้องถึงเจ็ดวันหรอก นะวันเดียวก็ ตัวดำปีแข็งทื่อแล้วนะอืม นั้นพระศาสดาของเรามีอนุสาสนีปาฏิหาริย์แน่นอน เนี่ยศพจำนวนมากเราถ่ายภาพเก็บไว้หมด นะนี่ขนาดไม่กี่ที่นะนะเลื่อนไปดูเรื่อยๆเลื่อนให้ไปเลื่อนไปดูเนี่ย นะ จะดูว่าที่แขนที่หน้าที่ขา นะ ผิวพรรณผ่องใสเป็นมาตรฐานเดียวกันหมดเลย ใครจะตัวดำใครจะ ตัวขาวก็ตามออกมาจะออกสีโทนนี้เหมือนทาขมิ้น นะ นี่ศพเด็กที่ตายในท้องก็ยังได้ผล ตายในท้องนี่ คลอดที่เมืองนอก คลอดออกมาตัวดำปีแต่หลังจากผ่านไปหนึ่งวันนะพ่อแม่ทีแรกทิ้งศพให้โรงพยาบาลกลับไปรับศพใหม่ศพเด็กกลับมีเลือดฝาดขึ้นมานะ เนี่ยหน้าตาอย่างนี้นะในจออาจจะไม่ชัดแต่ภาพจะชัดมาก นะ พ่อแม่เด็กพอรู้ว่าเด็กจะตายหมอบอกว่าติดเชื้อนะอีกไม่นานคงตายก็ท่องพระสูตรตลอดหลายวัน นะท่องปฏิจจสุบาทอิทัปปยตา แล้วก็ได้ผลส่งผลต่อลูกด้วยพอคลอดออกมา ก็ ตัวดำเหมือนเน่าก็ทิ้งศพให้โรงพยาบาลผ่านไปหนึ่งคืนก็สงสารลูกจะไปรับศพจากโรงพยาบาลกลับมานะ ทำศพเองก็ปรากฏว่า ลูกผิวพรรณผ่องใสขึ้นมานะ นี่เขาก็เลยส่งภาพมาให้ นะ เพราะนั้นเนี่ยเราจะเห็นอันนี้ภาพฝรั่งเยอรมัน นี่ก็ไม่รู้ภาษาไทยเลยนะ คนไทยที่เป็นแฟนฝรั่งที่นั่นก็บอกแค่ว่าให้อยู่กับลมหายใจนะพูดเป็นภาษาเยอรมันแค่นั้นแล้วก็เปิดแผ่นอานาปานสติให้ฟังไปเรื่อยๆนะ ปรากฏว่าหลังจากตายแล้วก็ผิวพรรณผ่องใสเหมือนกัน ผิวจะออกโทนเหลืองขมิ้น นะแล้วก็ ถามเขาว่าพอเขาเก็บไว้ประมาณห้าวันเจ็ดวันเอาใส่โลงฝังตัวยังนิ่มอยู่ไหมเขาบอกตัวยังนิ่มอยู่ นะตัวไม่แข็งเหมือนคนนอนหลับธรรมดา ซึ่ง ไม่มีหมอคนไหนตอบได้ทางวิทยาศาสตร์โยม นะ อ่า อันนี้เป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์ที่ศาสดาของเรา มี ให้กับสาวกจนตราบเท่าทุกวันนี้เพราะพระองค์เป็นผู้รู้ฐานะและอาฐานะว่าจังหวะใดเนี่ย มนุษย์จะมีอินทรีย์แก่กล้าคือช่วงก่อนตาย ดังนั้นในพระสูตรนี้จะตรัสบอกเลยว่าในเวลาใกล้ตาย เขาได้เห็นตถาคตตถาคตได้แสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอัฏฐพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิง นะ ผู้ที่ละสังโยชน์ห้าไม่ได้จะละได้ผู้ที่ละได้แล้วจะได้เป็นอรหันต์ นี่อานิสงส์อันที่หนึ่งอีกอันหนึ่งเขาไม่ได้เห็นตถาคตแต่ได้เห็นสาวกของตถาคตสาวกของตถาคตย่อมแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอัฏฐพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงแก่เขา สังโยชน์ห้าที่ยังไม่สิ้นก็จะสิ้น นะ นี่เฉพาะเวลาใกล้ตายเท่านั้น ถ้าไม่ได้สองกรณีคือไม่ได้เห็นตถาคตหรือไม่ได้เห็นสาวกของตถาคต ตถาคตก็ไม่ได้แสดงธรรมให้ฟังสาวกตถาคตก็ไม่ได้แสดงธรรมให้ฟังอานิสงส์ข้อที่สามคืออะไร เขาต้องใคร่ครวญธรรมะโดยกาละอันควร กาละอันควรในที่นี้คือในเวลาใกล้ตายเขาใคร่ครวญธรรมะ สังโยชน์ห้าที่ยังไม่สิ้นก็จะสิ้น ใครสิ้นแล้วจะได้เป็นอรหันต์ การที่โยมจะใคร่ครวญธรรมะก่อนตายได้นั้น โยมก็จะต้องจำได้ก่อนถ้าจำไม่ได้ไม่คล่องปากขึ้นใจจริงๆก็คงไม่อาจระลึกได้ก่อนตาย นี่จึงเป็นเหตุปัจจัยว่าทำไมเราให้เยาวชนของเราและทุกๆคนเนี่ยช่วยกันจำคำศาสดาตัวเอง เราจึงทำตามพุทธประสงค์ของพระองค์ว่าให้ประกาศคำพระองค์ออกไป นะดังนั้นทุกคนชาวพุทธเราเนี่ยผู้มีศรัทธาในตถาคตมีหน้าที่เอาพระธรรมคำสอนมาทรงจำ นะและเอามาประพฤติปฏิบัติและถ้าจะถ่ายทอดช่วยถ่ายทอดคำพระองค์ออกไป ให้คนได้สดับได้รับรู้ นะ ทำทำเท่านั้นเองไม่ต้องทำอะไรมาก คนที่มีอินทรีย์บารมีกับพระพุทธเจ้าเขาจะเห็นประโยชน์เอง คนที่ไม่เคยสร้างเหตุมากับพระพุทธเจ้าเขาก็จะไม่เห็นประโยชน์ แต่คนเคยสร้างเหตุปัจจัยมาจะต้องเห็นประโยชน์แน่นอน นะ เขาจะรู้เลยว่านี้คือคำของตถาคต และเขาจะมีกำลังที่อยากจะทรงจำอยากจะรู้ นะอยากจะเข้าใจ นี่แหละเป็นเหตุของโครงการต่างๆชวนน้องท่องพุทธวจนะโครงการที่นำพระสูตรเนี่ยไป พูดไปบอกให้กับคนใกล้ตาย คือเราศรัทธาเชื่อในอานิสงส์ข้อที่สองคือการที่สาวกนำคำตถาคตไปถ่ายทอด ได้ผลหมด ดังนั้นถ้าหน่วยงานราชการโรงพยาบาล โรงพยาบาลต่างๆเนี่ยซึ่งมีคนนอนรอ เวลาจะตายเนี่ยจำนวนเยอะมาก ทำไม โยมช่วยเขาด้วยการให้ฟังคำศาสดาแม้สักนิดหนึ่งไม่ได้ พุทธเจ้าบอกสัตว์ต้องเมตตาสัตว์ด้วยกัน เพราะช่วงจังหวะที่จะเปลี่ยนภพภูมิเนี่ยนะ โอกาสเขาจะลงอบายเยอะมากตามที่พุทธเจ้าตรัส เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือรอดมานิดเดียว แค่โยมเมตตาให้เขาได้ฟังคำพระพุทธเจ้าเอาเสียงเข้าไปในหูเขา แค่นั้นเองทุกอย่างจบแล้ว เขา จะมีอินทรีย์ที่แก่กล้าแล้วเขาจะทำในใจตามพระพุทธเจ้าเอง นะ แล้วเขาจะละสังโยชน์ห้าได้เกิดอีกคราวเดียวแล้วจะปรินิพพาน เราสร้างอริยบุคคลอีกจำนวนมากทำคนให้พ้นจากอบายได้อีกจำนวนมาก ถ้าเราช่วยกัน ไม่มีอะไรเสียหายเลย นะแค่โยมเปิดเสียงให้คนได้ยินได้ฟัง และอาการของการที่เราให้คนฟังคำตถาคตตอนใกล้จะตาย สิ่งที่เราสังเกตได้คือ ถ้าคนใกล้ตายนอนดิ้นทุรนทุรายจะหยุดดิ้นทันทีเลย เป็นเรื่องแปลกมากเขามีที่พึ่งเพราะทีแรกเขาไม่รู้เขาจะพึ่งอะไรขาดสรณะ พอฟังคำพุทธเจ้าปุ๊บเนี่ย จะหยุดเลยโยม และคนที่มีอาการหายใจแรงฟึดฟัดฟึดฟัดเนี่ย อาการหายใจจะสงบลงทันที จะเริ่มหายใจเป็นปกติ นะ การหายใจเขาจะเริ่มเป็นปกติเป็นจังหวะจนกระทั่งสงบ นิ่ง แล้วโยมจะสังเกตแทบไม่ออกเลยว่าเขาตายเมื่อไหร่เพราะว่านิ่งมาก นะก็จะนิ่งอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะจนกระทั่งเสียชีวิต นะ นี่เป็นอานิสงส์เลยที่โยมเห็นได้ชัดอาการของคนป่วยคนเจ็บก่อนจะสิ้นชีวิตเห็นชัดมากนะหลายศพแล้วที่เราเห็นมาอย่างนี้ ก็เลยอยากเผื่อแผ่องค์ความรู้ตรงนี้ซึ่งเป็นองค์ความรู้ที่ศาสดาเราเองได้พูดได้บอกเอาไว้